วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ผมไม่รู้ว่าใครดีหรือใครไม่ดี แต่ที่ผมรู้คือเชอรี่เขาไม่เคยทำกริยาที่คุณทำกับแม่ผมแบบนี้
ตูน เป็นไรปะเนี่ย
อ่า
กับข้าวเป็นยังไงบ้างลูก
ก็โอเคค่ะ
อ้าว ทานแค่นี้เหรอ
หนูไม่ค่อยหิวอะค่ะ
พอดีพักนี้การ์ตูนเขาคงเครียดเรื่องงานนะแม่
ถ้าอย่างนั้น ทานอะไรหวานๆหน่อยดีไหมลูก แม่ทำน้ำสตรอเบอรี่เอาไว้
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ชอบสตรอเบอรี่ เดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
กลับเลยเหรอลูก
โอเค
เดี๋ยวผมไปส่ง เดี๋ยวผมมานะแม่
เป็นอะไรอ่ะตูน
ทำไมนะต้องพาอีลี่มาที่นี่ด้วย
ผมบอกแล้วว่าเขามาส่งผมเฉยๆ
แล้วทำไมต้องมากับมันอ่ะ
ก็ผมไปเลือกจักรยานให้เขาอ่ะเขาก็เลยมาส่งไม่มีอะไร
จักรยาน มันจะขี่จักรยานเหรอ ขี้เกียจจะตายไม่เห็นเคยเห็นมาออกกำลังกายสักครั้งเลย
นี่ คนเรามันก็เปลี่ยนกันได้ปะ
อยากเชื่อมันก็ตามใจเหอะ
จะโกรธเลยนักหนา ผมไม่เห็นว่าเชอรี่เขาทำอะไรคุณเลย
น้อยไปนะสิ
มีเหตุผลหน่อยได้ไหม ไม่ใช่อะไรก็โกรธ
เราไม่อยากให้นัดยุ่งกับมันไม่อยากให้นัดอยู่ใกล้มัน เรารู้จักสันดานมันดีมันไม่เคยดีกับใครจริงๆหรอก
นี่สรุปว่าเขาไม่ดี หรือตูนไม่เคยมองเห็นความผิดของตัวเองกันแน่
คิดยังไงก็ตามใจแล้วกัน
ตูน ผมไม่รู้ว่าใครดีหรือใครไม่ดี แต่ที่ผมรู้คือเชอรี่เขาไม่เคยทำกริยาที่คุณทำกับแม่ผมแบบนี้
เป็นยังไงบ้างลูก
ขอโทษนะครับแม่ ผมทำให้มือนี่กร่อยเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยลูก เรายังต้องกินข้าวด้วยกันอีกต้องหลายมื้อ
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูได้ที่ oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และ GMM ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM ที วี และ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดข้างล่างเลยครับ